สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนหมัดแฟนมวยไทยทุกท่านทุกคนครับพบกับช่องคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดรายงานตัวครับ วันนี้มาพบกันในศึกวันลุมพินีครั้งที่ 129 ประจำวันศุกร์ที่ 17 ตุลา 2568 นะครับ เริ่มชก 1 ทุ่มครึ่ง ชมสดผ่านช่อง 7 HD หรือช่อง YouTube เทโลได้เลย คู่มวยที่โจ๊กเลือกมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้ในวันนี้ครับ มีทั้งหมด 10 คู่ดังนี้ครับ เริ่มต้นคู่ 3 ครับ ฮาเรงออมปะทะกับฮารุยุกิทานิสึคู่ที่ 4 ยูเซฟเฮมาติปะทะเคนันเบลามอฟครับคู่ที่ 5 คัมภีร์เทวดาสิทธิกุลปะทะกับฮัมซาราชิตคู่ 6 เป็นเฟอร์กัสสมิธปะทะกับซาลานอันเวซาบีครับคู่ที่ 7 เป็นเพชรชาคิดแกวินยิมครับปะทะกับยอดอนุชาเอกปัตตานีคู่ที่ 8 สมานชัยเสาสมหมายปะทะกับตำนานไทยพีเคเล็กเฟิร์สเฮาส์คู่ที่ 9 บาซิลเอกเมืองนนท์ปะทะกับซูฟิอานเมดูบีครับคู่ที่ 9 แหลมสิงห์สอเดชพันธ์ปะทะกับคาซานซาโรมอฟคู่รองครับเป็นเพชรลำพูนหมดดับลำปางปะทะกับอายัดอันบัตคู่เอกนำรายการเต็งหนึ่งแฟร์เท็กซ์ปะทะกับทุนมินอองนะครับศุกร์นี้บอสชาตรีนี่ประกบให้นักชกไทยปะทะกับต่างชาติถึง 5 คู่ และก็มีคู่ที่น่าลุ้นน่าเชียร์ทุกคู่เลยครับศุกร์นี้สนุกแน่นอน คนที่ชอบคลิปวิเคราะห์มวยของโจ๊กครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโจ๊กเมาหมัดด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแฟนมวยคอมวยตัวจริงท่านใดครับที่กำลังมองหาที่ติดปลายนวมดีๆ กดมวยเดียวมวยชุดมวยพักยกมวยอาวันราคาเปิดให้จิ้มกันล่วงหน้าครบทุกคู่แล้วครับออกตัวกลางอากาศได้ตลอดครับระบบดีทันสมัยมั่นคงปลอดภัยครบจบบริการดีเชื่อถือได้พร้อมรับเข้ากลุ่มมวย VIP ของโจ๊กฟรีๆครับในกลุ่มมีภาคมวยหูให้ฟังกันสดๆจากเวทีจากสนามทุกวันทุกรายการครับพร้อมมีกลุ่มทัศนะแนวทางมวยของโจ๊กให้ทุกศึกทุกสาย3ยก5ยกครบจบเลยครับครบเครื่องเรื่องมวยคุ้มเกินคุ้มต้องที่นี้ที่เดียวเท่านั้นครับ ID Line @jjj911 มีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายๆจะจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ด้านใต้คลิปใต้คอมเมนต์เอาก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดหวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มทำการวิเคราะห์มวยกันเลยครับเริ่มต้นในคู่ที่ 3 ของรายการฮาเลออมปะทะกับฮารุยุกิทานิสึเป็นกติกามวยไทยพิกัด 117 ปอนด์ครับเด็กพม่าปะทะกับเด็กญี่ปุ่นครับฮาเรออมจากเมียนมาอายุ 27 ปีสูง 163 เซนเป็นมวยขวาเป็นมวยบู๊เดินอย่างเดียวครับต่อยหมัดแรงแล้วก็เตะกลับหลังเนี่ยอันตรายเป็นมวยที่อึดถึกทนตามสไตล์มวยพม่าเคยมาชกวันลุมพินีครั้งที่ 120 แล้วครั้งหนึ่งครับพลาดแพ้น็อกให้กับจูราอิจากญี่ปุ่นไว้ส่วนฮารุยุกิทานิสึจากญี่ปุ่นอายุ 22 ปีสูง 167 เซนเป็นมวยครบเครื่องเลยครับอาวุธเร็วหมัดหนักแล้วก็ต่อยท้องต่อยหน้าแรงมีลูกโยนเข่าลอยและก็เป็นประเภทที่อึดถึกทนกล้าแลกลืมตายเช่นกันครับเคยมาชกวันลุมพินีเนี่ยรวมกันได้ 5 ครั้งแล้วครับชนะแอตตันชนะน็อกเหงียนชนะน็อกไทยแลนด์เล็กชนะน็อกเท็ดเปงอองแต่ล่าสุดน่ะแพ้น็อกยกหนึ่งให้กับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยไว้ก็ถือว่า 5 ครั้งเนี่ยแพ้แค่ 1 ชนะได้ถึง 4 ก็เป็นการชนะน็อกได้ถึง 3 ครั้งก็ถือว่าเป็นมวยที่ฟอร์มสดมากๆครับฮารุยุกิ มวยคู่นี้ทั้งฮาเลออมและฮารุยุกินี่สไตล์เหมือนกันเลยครับบูชอบแลกชอบบวกแล้วก็อึดเหมือนกันโจ๊กชอบไปที่เด็กญี่ปุ่นครับฮารุยุกิทานิสึครับฟอร์มสดกว่าเยอะ และได้ร่างกายดีกว่าครับความเป็นมวยก็ดีกว่าดูว่าหลากหลายและก็ไวกว่าครับฮาเรออมนี่อึดอย่างเดียวครับอาวุธช้าเหลือเกินครับวัดญี่ปุ่นดีกว่าครับฮารุยุกิทุบถึงน็อกคู่ที่4ครับคู่นี้เป็นยูเซฟเฮมาติปะทะกับเคนันเบลามอฟเป็นกติกามวยไทยพิกัด160ปอนด์ครับเวทยักษ์ใหญ่เลยครับอิหร่านปะทะอาเซอร์ไบจานยูเซฟเฮมาติจากอิหร่านอายุ24ปีสูง181เซนก็ชกมวยไทยอาชีพเนี่ยมา28ครั้งครับเขาแพ้เพียงแค่4ครั้งเสมอ1ครั้งและเอาชนะได้ถึง23ครั้งซ้อมที่ค่ายสิงห์บุรีไฟท์คลับครับเป็นมวยขวาเป็นมวยสูงยาวใหญ่หมัดหนักมากแล้วก็เตะขวาได้รุนแรงและมีศอกกับเข่าลอยผลงานที่เขาชกไว้เนี่ยผมเห็นชกอยู่ที่รายการ RWS ราชดำเนินนะครับโดยการเอาชนะคะแนนฟ้าคำรามไว้ได้และล่าสุดนี่เขาได้ไปชกชิงแชมป์ครับแล้วเอาชนะได้แชมป์ในศึก LWC ลุมพินีได้แชมป์ LWC มาครองด้วยครับ 5-6 ครั้งหลังนี่เขาชนะมารวดเลยครับเก่งนะครับเฮมาติตัวนี้ส่วนทางด้านเคนันเบรามอฟลูกครึ่งตุรกีอาเซอร์ไบจานครับอายุ22ปีสูง180เซนซ้อมบริค่ายไทเกอร์มวยไทยที่ภูเก็ตครับชกมวยที่ประเทศไทยมา4ปีแล้วครับเป็นมวยขวาเป็นมวยที่ footwork ว่องไวเตะไวต่อยไวครับหมัด 1-2 นี่อันตรายครับเคยมาชก ONE ลุมพินีครั้งที่50แล้วหนหนึ่งครับแต่ว่าพลาดโดนหมัดครับแพ้แค่30วินาทีแรกครับแพ้น็อกยกหนึ่งให้กับบาโวจากอาร์เจนตินาไว้ครับวันนี้ก็มีโอกาสมาเฉิดฉายที่ ONE อีกครั้งหนึ่งครับเคนันมวยคู่นี้หมัดหนักทั้งคู่ครับเวทใหญ่ๆครับมีนับมีน็อกให้เห็นแน่ๆถ้าวัดตามข้อมูลไปแล้วครับโจ๊กชอบไปที่ยูเซฟเฮมาติจากอิหร่านก่อนแล้วกันครับคู่นี้ฝีมือมันพอๆกันครับตัวใหญ่ตัวยักษ์ปาดหัวตัวเท่ากันครับแต่ผมมองว่าหัวใจของเฮมาติดีกว่าและก็ดูว่าอาวุธหลากหลายเก่งกว่าด้วยครับไปต่อคู่ที่5ของรายการครับเป็นคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลปะทะกับฮัมซาราชิตเป็นกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทพิกัด 135-145 ปอนด์ครับเด็กไทยปะทะกับเด็กโมร็อกโกคัมภีร์เทวดาน้องชายฤทธิ์เทวดานั่นเองครับในวัย 23 ปีมีส่วนสูง 183 เซนเป็นนักชกจากสุรินทร์ครับซ้อมบริค่ายสิทธิกุลครับและก็คัมภีร์เทวดาเนี่ยเป็นดีกรีแชมป์ Road to ONE ซีซั่น3ด้วยเป็นมวยฝีมือเป็นมวยซ้ายครับประเภทเตะแข้งซ้ายได้หนักมากๆและก็ดักเสียบเข่าได้แหลมมีหมัดมีศอกสวนคมอาวุธนี่หลากหลายแต่ว่าเขาโดนหมัดไม่ได้ครับไม่ชอบหมัดนะผลงานที่เขาชกไว้ใน ONE เนี่ย2ครั้งแล้วครับยังเกิดไม่ได้สักครั้งเลยแพ้น็อกยก2ให้กับมาลาเซสตาจากอิตาลีและล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกยก1ให้กับออสมานอฟจากรัสเซียครับโดนหมัดไม่ได้ครับแพ้แต่สู้ดีนะวันนี้ก็เลยหวังมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งครับเจ้าคัมภีร์เทวดาส่วนทางด้านคู่ชกของเขาครับเป็นฮัมซาราชิตจากโมร็อกโกอายุ25ปีสูง180เซนซ้อมในค่ายทาโคย่าไฟท์คลับนะครับชกมวยอาชีพเนี่ย18ครั้งแพ้เพียง2ครั้งครับเอาชนะได้ถึง16ครั้งเลยครับเป็นมวยขวาครับเป็นมวยที่ footwork เคลื่อนไหวว่องไวครับดักเตะขา ต่อยตัดลำตัวหนักมากครับแล้วก็หมัดอัปเปอร์คัตอันตรายและมีศอกกลับด้วยครับฝีมือดีอาวุธหลากหลายแข็งแกร่งไฟล่าสุดผมเห็นชกอยู่ที่รายการแฟร์เทคไฟครับชนะตัวเก่งๆแบบธนูเพชรวอเทคโนหลวงปู่สวงไว้ได้ด้วยครับก็ถือว่าราชิตตัวนี้นี่เก่งครับแล้วหมัดต่อยลำตัวนี่อันตรายจริงมวยคู่นี้ถือว่าประกบให้สดนี่วัดกับสดฝีมือทั้งคู่นี่ดีเหมือนกันเลยครับโจ๊กยังชอบไปที่เด็กไทยครับคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลเข้าใจอยู่ครับว่าคัมภีร์เทวดาเนี่ยเพิ่งแพ้น็อกมา2ครั้งติดไม่แปลกครับที่เขาแพ้เพราะว่าบอสเนี่ยประกบมาให้เจอตัวโหดเกินไปอย่างมาลาเทสตานี่มันแข็งเกินออสมานอฟนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยรัสเซียหมัดโคตรหนักนะครับวันนี้บอสลดเกรดให้เจอกับราชิตจากโมร็อกโกซึ่งมันเป็นงานที่ไม่หนักเท่าไหร่สำหรับคัมภีร์เทวดาฝีมือเนี่ยดีกว่าเขาเยอะอยู่แล้วอาวุธก็ดูดีกว่าครับน่าจะเอาอยู่นะแต่ว่าประมาทราชิตไม่ได้ครับโมร็อกโกนี่เก่งทุกคนครับลูกตัดลำตัวนี่อันตรายมากอย่าเป็นโรคท้องบางพอครับขอแค่นี้ครับเชื่อว่าคัมภีร์เทวดาน่าจะเอาชนะแจ้งเกิดได้ในไฟนี้ถ้าคัมภีร์เทวดาแพ้ไฟนี้อีกมีหวังโบกมือ bye bye รายการ ONE แน่นอนครับวันนี้ต้องเกิดอย่างเดียวต้องเกิดอย่างเดียวครับคัมภีร์เทวดาเดินทางมาถึงคู่เอกอินเตอร์ครับเฟอร์กัสสมิธปะทะกับซารานอันเวซาบีครับเป็นกติกามวยไทยพิกัด118 ปอนด์ครับเวทเล็กนะเด็กอังกฤษปะทะกับเด็กเยเมนครับเฟอร์กัสสมิธหนุ่มสดจากประเทศอังกฤษครับอายุเพียง19 ปีนะส่วนสูง170 เซนครับเป็นดีกรีแชมป์มวยไทยสมัครเล่นแชมป์ WMO รวมถึงเป็นแชมป์ Road to ONE ที่อังกฤษด้วยครับฟอร์มหลังเนี่ยเขาชนะมา10 ฝ่าไฟลวดแล้วครับยังไม่แพ้ใครเลยครับสมิธครับซ้อมอยู่กับเรียมเฮริสันดาวดัง ONE ด้วยสมิธนี่เป็นมวยครบเครื่องครับเชี่ยวชาญและถนัดในกติกามวยไทยเป็นอย่างมากแข้งซ้ายแข้งขวาเตะหนักเตะไวหมัดศอกจระเข้ฟาดหางลูก back kick โอ้โหหมอนี่มีทุกลูกเลยครับเชิงชกฉลาด IQ ดีครับแล้วร่างกายเขานี่ดีมากและลีลานี่ยียวนกวนประสาทใช้ได้ด้วยกำลังห้าวเป้งเลยวันนี้ได้มาชกเปิดหัวใน ONE เป็นครั้งแรกครับส่วนผู้ชกของเขาครับเป็นซารานอันเวซาบีจากประเทศเยเมนไม่ค่อยเห็นนักชกเยเมนมาชกที่ ONE สักเท่าไหร่ครับในวัย24 ปีส่วนสูง170 เซนครับซ้อมอยู่ที่ประเทศมาเลเซียก็เขาชกได้ทั้ง2กติกานะครับไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งครับเดินสายชกทั่วทวีปเอเชียเลยครับผ่านสังเวียนมาอย่างโชกโชนอ่ะมีแชมป์ถึง5เส้นเลยครับเห็นล่าสุดนี่เพิ่งไปเอาแชมป์ที่มาเลเซียมาได้ด้วยเป็นมวยบู๊เป็นมวยเดินชนเลยครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอกมีลูก back kick กลับหลังหมัดเหวี่ยงกลับหลังแล้วก็ลูกเข่าลอยเป็นมวยที่กล้าแลกกล้าชนครับดิบเถื่อนเอาเรื่องเลยครับประเทศเยเมนนี่ต้องบอกว่ามวยคู่นี้ครับประกบมาแปลกๆเหมือนกันนะครับไม่เคยเห็นแต่ว่ามาชกเป็นคู่เอกอินเตอร์น่าจะเกรดมวยเบอร์มวยนี่สุดยอดเหมือนกันนั่นแหละนะครับประกบให้สดปะทะกับเก๋าครับสภาพร่างกายความว่องไวนี่อยู่ที่สมิธครับประสบการณ์ดีกว่าเก๋าเกมกว่าลูกหนักแรงอยู่ที่อันเวซาบีครับร่างกายมาเปียกล้ามเนื้อมานี่สวยงามทั้งคู่เลยแต่ส่วนตัวโจ๊กชอบไปที่เฟอร์กัสสมิธจากอังกฤษละกันครับเด็กมันกำลังห้าวกำลังเลือดร้อนครับและเด็กคนนี้นี่เก่งจริงอาวุธมวยไทยมีทุกลูกเลยครับแข้งซ้ายหนักแข้งขวาแรงโดยเฉพาะลูกต่อยหมัดครับต่อยได้หนักคมจริงแล้วมีท่าแปลกท่าพิสดารมากมายหลายอย่างครับเดาทางได้ยากครับ อันเวซาบีก็เก่งครับแต่ว่าเก่งจากมาเลเซียครับยังดูว่าเฟอร์กัสสมิธนี่เก่งกว่าครับร่างกายก็ดีกว่าครับแชมป์ Road to ONE น่ะเชื่อว่าสมิธจะเอาชนะไปได้ลุ้นถึงนับถึงน็อกโบนัสแตกเลยครับสดบทเก๋าไปครับคู่นี้ไปต่อคู่ที่7ของรายการครับเพชรชาคิดแกวินยิมปะทะกับยอดอนุชาเอกปัตตานีเป็นกติกามวยไทยพิกัด120 ปอนด์ครับเด็กหนองคายปะทะกับเด็กหนองบัวลำพูเพชรชาคิดจากหนองคายอายุ23 ปีสูง167 เซนครับซ้อมบริค่าย FA Group ครับเสียเรียมส่งเข้าประกวดเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าผสมหมัดบูเลยครับวางแข้งแรงต่อยหมัดแรงฟันศอกคมหัวใจดีชอบแลกชอบชนผลงานที่เขาชกไว้ในวัน2ครั้งครับชนะน็อกเพชรตาเสือและก็ล่าสุดชนะน็อกผาหมออีแดงไว้ได้ได้โบนัสทั้ง2ครั้งเลยครับและล่าสุดเนี่ยขอแฟนแต่งงานบนเวทีลุมพินีซะเลยครับอย่างเฟี้ยวเลยครับเพชรชาคิดส่วนทางด้านยอดอนุชาเอกปัตตานีหรือปอประจันศรีเดิมครับจากหนองบัวลำพูในวัย25 ปีสูง162 เซนครับเป็นมวยขวาครับเป็นมวยที่รูปร่างหนาเตี้ยตันลำหักลำโค่นแข็งแรงเตะขาต่อยหมัดงัดศอกยัดเข่าครับอาวุธในหนักแรงทุกลูกทุกดอกผลงานที่เขาชกไว้ในรายการวันมี2ครั้งเช่นกันครับโดยการแพ้น็อกยก1ให้กับก้าวไกลแล้วไฟล่าสุดครับแจ้งเกิดโดยการพลิกเอาชนะคะแนนเจ้าอินทรีด้วยลูกนับค้ำไว้ได้ครับก็ถือว่าเก๋าและอาวุธหนักแรงเอาเรื่องครับยอดอนุชามวยคู่นี้ประกบให้สดปะทะกับเก๋าอีกคู่ครับเก่งเล็กปะทะกับเก่งใหญ่ทวัดตามข้อมูลไปแล้วครับโจ๊กชอบไปที่ยอดอนุชาเอกปัตตานีหรือปอประจันศรีครับตัวเล็กแต่ว่าอาวุธหนักแรงจริงและเก๋าเกมหัวใจดีกว่าด้วยโดยเฉพาะลูกต่อยหมัดกับลูกฟันศอกครับถ้าฟันโดนสักทีหรือต่อยโดนสักทีลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับเข้าใจอยู่ครับว่าเพชรชาคิดนี่สดจริงครับชนะน็อกมา2ครั้งแต่ตัวที่เพชรชาคิดชนะมาเนี่ยมันยังเป็นมวยเด็กครับเกรดยังไม่สู้ยอดอนุชานะต่อคู่8กันเลยครับสมานชัยสอสมหมายปะทะกับตำนานชัยพีเคเล็กเฟิร์สเฮาส์เป็นกติกามวยไทยพิกัด122 ปอนด์ครับเด็กสตูลปะทะกับเด็กบึงกาฬครับคู่นี้นี่น่าติดตามชมเป็นอย่างมากสมานชัยจากท่าแพสตูลอายุ26 ปีสูง169 เซนครับเก็บตัวฟิตซ้อมบริการสอสมหมายบางกะปิเป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือจัดครับทรงตั้งรับจับทางดักวางแข้งครับดักเตะก้านคออันตรายมากหมัดฮุบดีครับแล้วก็ศอกงัดสวนได้คมครับเป็นมวยที่มีอาวุธหลากหลายเชิงชกดีมากผลงานนี้ก็ชกไว้ในวัน2ครั้งครับโชว์ไว้สวยทั้ง2ครั้งโดยการเอาชนะคะแนนบราซิลเอกเมืองนนท์ล่าสุดครับหวดก้านคอชนะน็อกอสูรน้อยไว้ได้อย่างสวยสดงดงามเลยครับเก่งจริงครับสมานชัยครับส่วนเจ้าตำนานไทยพีเคหรือเจ้าภูทอกใต้เพชรบุรีเดิมหรือเรียกกันว่านิโกนั่นเองครับจากบึงกาฬอายุ25 ปีสูง163 เซนครับเก็บตัวฟิตซ้อมบริการพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับเป็นลูกศิษย์ลูกรักป๋าหลองเลยครับตำนานไทยเป็นมวยบู๊ประเภทเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับแล้วฟันศอกได้คมมากๆด้วยวินาทีทองดีมากๆเลยครับเคยมาชกวันไปแล้ว3ครั้งสมัยนั้นนี่ยังใช้ชื่อภูทอกใต้เพชรบุรีอยู่ครับโดยการแพ้น็อกให้กับเพชรพัทยาครับแล้วก็มาชนะน็อกโลโบคอปแล้วก็แพ้น็อกยอดกิติครับ3ครั้งในวันเนี่ยไม่ดีครับชนะ1แล้วก็แพ้น็อก2จากนั้นภูทอกครับย้ายไปซ้อมค่ายพีเคพร้อมเปลี่ยนชื่อเป็นตำนานไทยครับชกทำฟอร์มเคลื่อนไหวในมวยไทย5ยกเนี่ย6ครั้งหลังเขาชนะได้ถึง5ครั้งแล้วก็เสมอไว้1ครั้งที่สำคัญครับเป็นการชนะน็อกถึง3ครั้งได้ด้วยครับวันนี้ได้มีโอกาสกลับมาชกวันอีกครั้งครับตำนานไทย มวยคู่นี้ถือว่าประกบมาได้น่าสนใจครับอีกคนหนึ่งฝีมือจัดอีกคนหนึ่งอาวุธหนักแรงถ้าวัดตามข้อมูลไปแล้วครับโจ๊กชอบไปที่ตำนานไทย PK แสนชัยและกันครับวัดที่ลูกหนักหลังๆมามวยค่าย PK นี่ดวงมาแรงอยู่ครับแล้วผมก็ชอบทรงตำนานไทยด้วยตั้งแต่ย้ายมาซ้อม PK นี่หัวใจดีขึ้นเยอะสภาพร่างกายดีขึ้นมากเลยนะครับแต่รอบนี้ต้องเดินนะเดินเข้าไปเตะขาต่อยหมัดหนักๆได้ลุ้นนับน็อกชนะน็อกได้เลยครับเข้าใจอยู่ครับว่าสมานชัยนี่ตัวใหญ่กว่าแล้วก็เก่งด้วยครับฝีมือจัดมากแต่ว่าสมานชัยนี่ชกมวยทรงถอยทุกครั้งเลยครับไม่เคยเดินเลยครับทรงเนี่ยวันไม่ค่อยชอบนะผมเลยวัดไปที่ตำนานไทยครับมองว่ากลับมาแจ้งเกิดในวันได้สำเร็จสักทีครับต่อคู่ 9 เลยครับบาซิลเอกเมืองนนท์ปะทะกับซูฟิอานเมดูบีเป็นกติกามวยไทยพิกัด130 ปอนด์ครับเด็กกระบี่ปะทะกับเด็กโมร็อกโกคนไทยของเราครับบาซิลดาวรุ่งจากกระบี่ในวัยเพียง 20 ปีมีส่วนสูง 171 เซนซ้อมบริค่ายเอกเมืองนนท์ครับค่ายนี้กำลังมาแรงเลยครับบาซิลโด่งดังมาจากมวยช่องเจ็ดสีครับเป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือประเภทวางแข้งขวาหนักมากครับมีจังหวะบวกหมัดฟันศอกคมอันตรายแทงเข่าในเจ็บชกฉลาดครับเป็นเด็กเก่งคนหนึ่งเลยครับผลงานที่เขาชกไว้ในวันลุมพินีนี่7ครั้งแล้วนะครับแพ้3ชนะได้4ก็ถือว่าฟอร์มดีชกดีฝีมือจัดครับบาซิลและคู่ชกของเขาครับเป็นซูฟิอานเมดูบีจากโมร็อกโกอายุ 23 ปีสูง 175 เซนซ้อมบริค่ายเกียรติพลทิพย์ชกมวยไทยอาชีพมา 17 ครั้งครับแพ้เพียงแค่ 5 ครั้งเอาชนะได้ถึง 12 ครั้งเมดูบีเป็นมวยสูงยาวใหญ่ครับมวยหมัดหนักครับเดินบวกเดินแรกเลยครับเตะแข้งขวาหนักหาจังหวะต่อยหน้าต่อยท้องหนักมากและเป็นมวยที่หัวใจดีแข็งแกร่งด้วยเคยเห็นเขาไปชกอยู่ที่รายการไทยไฟท์ครั้งหนึ่งครับโดยการแพ้คะแนนให้กับผู้ใหญ่สีแต่ล่าสุดครับเขาแจ้งเกิดไว้ได้สวยครับไปชกอยู่ที่รายการ LWC โดยการไปต่อยหมัดเอาชนะน็อกมงกุฎเพชรศักดิ์หอมศรีมาได้ครับฟอร์มสดฟอร์มดีขนาดนี้วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาชกวันเป็นครั้งแรกเลยครับเมดูบีมวยคู่นี้ครับวัดกันง่ายๆเลยครับแข้งขวากับหมัดหนักๆครับใครจะหลับใครจะล่วงแต่ส่วนตัวครับโจ๊กขอวัดไปที่คนไทยครับบาซิลเอกเมืองนนท์จากกระบี่แล้วกันครับอาวุธหนักทุกลูกความเป็นมวยเหนือกว่าและที่สำคัญบาซิลไม่กลัวมวยที่มีอาวุธหนักๆแต่ว่าบาซิลเนี่ยเขาจะแพ้ทางมวยที่มีอาวุธจุกจิกว่องไวหลากหลายนะเมดูบีตัวนี้ครับไม่เท่าไหร่ครับความเก่งนะครับแต่ว่าเขามีลูกหนักที่น่ากลัวนะครับถ้าวัดกันจริงๆแล้วเนี่ยบาซิลดีกว่าหลายอย่างครับทั้งไวทั้งหลากหลายเชิงชกดีกว่าเกรดมวยเบอร์มวยนี่คนละเรื่องกันเลยครับเชื่อว่าบาซิลจะเอาชนะแจ้งเกิดในรอบนี้ได้ครับไปต่อคู่ที่ 10 ของรายการครับแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ปะทะกับคาซานซาโรมอฟเป็นกติกามวยไทยไปกับ126 ปอนด์เด็กไทยปะทะกับเด็กอุซเบกิสถานคนไทยของเราครับแหลมสิงห์จากนครศรีธรรมราชในวัย 29 ปีจอมเก๋าเลยครับส่วนสูง 170 เซนซ้อมบริค่ายสอเดชพันธ์ครับค่ายใหญ่ค่ายชั้นนำเป็นมวยบูเป็นมวยเข่าผสมหมัดครับเดินลุยครับต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องปั้มตีเข่าแข็งแรงอึดถึกทนใจนี่เกินร้อยเลยผลงานที่เขาชกไว้ในรายการวันเนี่ย6ครั้งแล้วครับแพ้เพียงแค่2ครั้งและเอาชนะได้ถึง4ครั้งฟอร์มสดฟอร์มดีชกสนุกมากครับแหลมสิงห์ครับได้ใจคนดูทุกครั้งเลยส่วนผู้ชกของเขาครับเป็นคาซานซาโรมอฟจากอุซเบกิสถานครับในวัยเพียงแค่19 ปีครับสูง 170 เซนครับซ้อมอยู่ที่ค่ายทีมเมดิซาตูวีน่ามวยไทยครับนักมวยค่ายนี้เก่งทุกคนครับฝรั่ง เป็นมวยฝีมือครับอาวุธจุกจิกหลากหลายเทคนิคเยอะครับเดาทางได้ยากครับชอบหลอกถีบหน้าครับหมัดเหวี่ยงนี่อันตรายศอกกลับครับกระโดดเตะกลับหลังมีเหลี่ยมบิดพลิกหักเทไอหมอนี่นี่อาวุธอันตรายและไวเป็นลิงเลยครับผลงานที่เขาชกไว้ในวันเนี่ย2ครั้งครับโดยการเอาชนะคะแนนพญาครุฑล่าสุดชนะคะแนนบราซิลไว้ได้อีกครับก็ถือว่าเก่งและมีอาวุธหลากหลายลีลานี่ยวนกวนประสาทมากๆครับคาซานครับชกยากครับชกยากครับมวยคู่นี้ครับอายุต่างกันถึงประมาณ10ปีเลยครับแหลมสิงห์นี่ได้เก๋าได้ลูกหนักแรงได้เข่าวงในส่วนคาซานได้วงนอกครับได้สดครับว่องไวกว่าหลากหลายกว่าครับถ้ามองตามทางมวยเป็นแล้วคู่นี้โจ๊กกัดฟันเลือกไปที่คาซานซาโรมอฟจากอุซเบกิสถานครับเก่งจริงครับคนนี้ไวมากครับอาวุธนี่มีทุกลูกและแก้ทางมวยเข่าได้ด้วยครับมีลูก footwork ที่ว่องไวครับแถมเชิงชกเขาฉลาดมากๆครับเข้าใจอยู่ครับว่าแหลมสิงห์นี่หนักจริงครับแต่ว่าช้าครับช้ากว่าเขาเยอะด้วยนะเชื่อว่าคาซานครับจะใช้ความสดความว่องไวเบียดเอาชนะแหลมสิงห์ไปได้ครับคาดว่าสดบทเก๋าครับคู่รองครับเพชรลำพูนหมวดดับลำปางปะทะกับอายัดอันบัตเป็นกติกามวยไทยพิกัด126ปอนด์ครับเด็กไทยปะทะกับเด็กอิรักเพชรลำพูนครับเป็นนักชกจากลำพูนอายุ28ปีสูง167เซนครับซ้อมไปที่ค่ายโรงเรียนกีฬาลำปางเป็นมวยซ้ายเป็นมวยจอมบู๊เลยครับเตะแข้งซ้ายได้แรงมากแล้วฟันศอกซ้ายได้คมครับหมัดนี่รัวเป็นพายุเลยครับต่อยหน้าต่อยท้องประเภทอึดถึกทนหัวใจนี่ใหญ่กว่าตับผลงานที่เพชรลำพูนชกไว้ในวันเนี่ย10ครั้งแล้วครับแพ้เพียงแค่3ครั้งและเอาชนะได้ถึง7ครั้งรวมๆแล้วฟอร์มเขาดีมากและเขาชกทุกครั้งนี่สนุกได้ใจคนดูทุกครั้งครับเพชรลำพูนส่วนทางด้านของอายัดอันบัตจากอิรักครับอายุ24ปีสูง172เซนครับซ้อมอยู่ค่ายทีมเมดี้ซาโตอีกคนหนึ่งครับอายัดอันบัตตัวนี้เป็นมวยขวาเป็นมวยหมัดหนักมากซอยเท้า footwork ว่องไวครับเตะแล้ววนออกข้างหาจังหวะบวกหมัดฟันศอกมีลูกเตะจระเข้ฟาดหางมีเข่าลอย2ชั้นอาวุธของเขาต้องบอกว่าอันตรายทุกลูกผลงานที่เขาชกไว้ในรายการวันมี4ครั้งครับโดยการแพ้2ชนะ2ฟอร์มกลางๆนะไฟล่าสุดนี่อันบัตโชว์ได้สวยครับโดยการเอาชนะน็อกเหนือเพชรทีเด็ด99โบนัสแตกด้วยครับอันบัตไม่ธรรมดาเลยมวยคู่นี้ต้องบอกว่าสดเจอกับเก๋าอีกคู่ครับหมัดหนักหมัดคมเหมือนกันทั้งคู่ครับคู่นี้แลกกันดุเดือดแน่นอนถ้าวัดตามข้อมูลเชิงเทคนิคไปแล้วโจ๊กชอบไปที่อายัดอันบัตจากอิรักแล้วกันครับเพราะผมมองว่าเพชรลำพูนนี่เขาเป็นมวยหมัดเหมือนกันน่ะถ้าจะมาแลกหมัดกับต่างชาติครับมีโอกาสเสร็จต่างชาติสูงแล้วอายัดตัวนี้เขาไวกว่าเขาหลากหลายกว่าและเดินได้ถอยเป็นด้วยครับมองว่าเพชรลำพูนไม่น่าจะรอดครับมีโอกาสโดนน็อกสูงเลยชอบไปที่อายัดอันบัตจากทีมเมดิซาโตครับอิรักตัวนี้อันตรายจริงไปต่อคู่เอกเลยครับเต็งหนึ่งแฟร์เทคปะทะกับทุนมินอองเป็นกติกามวยไทยพิกัด165ปอนด์ครับเด็กไทยปะทะกับเด็กพม่าครับแผลกรุงศรีมาอีกแล้วเต็งหนึ่งแฟร์เทคหรือสิทธิ์เจ๊สายลุงครับนักชกพูดน้อยต่อยหนักจากนครสวรรค์จอมเก๋าในวัย33ปีสูง178เซนซ้อมอยู่ค่ายแฟร์เทคเต็งหนึ่งรอบนี้ครับลดน้ำหนักลงมาชกถึงราวๆ5ปอนด์เลยครับแล้วคุมน้ำหนักเนี่ยลดลงประมาณ 4-5 กิโลเลยครับน่าจะคล่องตัวขึ้นเนื้อตัวมัดกล้ามน่าจะชัดขึ้นนะครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยประเภทเดินลุยไม่กลัวหน้าไหนเลยครับเตะซ้ายเจาะยางแรงมากแล้วต่อยมาซ้ายได้หนักสุดๆครับผลงานที่พี่แกมาชกไว้ที่รายการวันมี3ครั้งครับไม่มีผลตัดสิน1ครั้งครับแล้วก็ชนะน็อกแชเมงล่าสุดเนี่ยพลาดโดนศอกกลับครับแพ้น็อกให้กับมักซิมรัสเซียไว้ครับก็ถือว่าชนะ1และก็แพ้1วันนี้ลดเวทลงมาหวังเพื่อแจ้งเกิดเท่านั้นครับเต็งหนึ่งส่วนด้านคู่ชกของเขาครับเป็นทุนมินอองจากเมียนมาครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับสุริมาลูกสวนครับในวัยเพียงแค่19ปีแต่มีส่วนสูงถึง182เซนครับเขาชกมวยลัดเวยมาก่อนครับเคยทำสถิติชนะติดต่อกันได้42ครั้งด้วยนะครับเป็นมวยซ้ายครับเป็นมวยสูงยาวใหญ่ทรงบูอาวุธช้าแต่ว่าหนักครับเตะเจาะยางต่อยมาต่อยหน้าต่อยท้องมีเหวี่ยงศอกกลับประเภทอึดถึกทนทานครับตายยากครับกล้าแลกลืมหายใจผลงานที่เขาชกไว้ในวันมี4ครั้งนะครับแพ้2ชนะได้2ครับมีแพ้คะแนนคิริเอฟจากรัสเซียแล้วก็มาชนะน็อกตันกวนตวนจากเวียดนามแล้วก็มาแพ้น็อกให้กับอับเดลาลีจากโมร็อกโกล่าสุดเนี่ยแจ้งเกิดโดยการเอาชนะน็อกฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปางพร้อมรับโบนัส 350,000 บาทไว้ได้ด้วยครับสูงยาวใหญ่อาวุธซ้ายหนักแรงกามหินกามเหล็กเลยครับทุนมินอองตัวนี้ต้องบอกว่ามวยคู่นี้นี่ประกบให้สดวัดกับเก๋าอีกแล้วครับอายุนี่ต่างกันถึง14ปีเลยกระดูกประสบการณ์ลูกหนักแรงอยู่ที่เต็งหนึ่งครับสูงยาวใหญ่สภาพร่างกายดีกว่าอึดถึกทนกว่าอยู่ที่ทุนมินอองแต่ส่วนตัวโจครับชอบไปที่เต็งหนึ่งแฟร์เทคต้องคนไทยสิครับสดกว่านี้ก็เจอมาแล้วใหญ่กว่านี้ก็ต่อยร่วงมาแล้วครับวันนี้ลดเวทลดน้ำหนักลงมานี่ได้เปรียบแรงปะทะชัดเจนอาวุธก็น่าจะไวขึ้นครับกล้ามเนื้อร่างกายดูดีขึ้นตามลำดับเลยครับแถมลดชั้นครับจากรัสเซียมาเจอกับพม่าครับผมมองว่าเต็งหนึ่งเอาอยู่นะเต็งหนึ่งครบเครื่องขวากระดูกมวยนี่คนละเรื่องเลยครับอาวุธผมเชื่อว่าหนักแรงกว่าแน่มันอยู่ที่ว่าเต็งหนึ่งนี่ซ้อมมาดีแค่ไหนครับแล้วร่างกายเนี่ยมาดีแค่ไหนจะทนลูกดื้อลูกบดลูกบี้ของทุนมินอองไหวหรือเปล่าครับถ้าซ้อมมาดีนะอาวุธนี่ดีกว่าเขาแน่ครับยังเชื่อว่าเก๋าเอาอยู่ครับชอบเต็งหนึ่งคาดว่าจะเตะขาต่อยหมัดฟันศอกเอาชนะน็อกทุนมินอองแจ้งเกิดกู้ศรัทธากลับคืนมาได้ครับจัดไปครับจัดไปครับทัศนะคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดศึกวันลุมพินีครั้งที่129ในวันศุกร์นี้ครับคู่ที่3ออกชอบไปที่ฮารุยุกิทานิสึคู่ที่4ชอบคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลครับคู่ที่5ชอบยูเซฟเฮมาติคู่ที่6ชอบเฟอร์กัสสมิธครับคู่ที่7ชอบยอดอนุชาเอกปัตตานีคู่ที่8ชอบตำนานไทยพีเคคู่ที่9ชอบบาซิลเอกเมืองนนท์คู่ที่10ชอบคาซานซาโรมอฟครับและคู่ที่11ชอบไปที่อายัดอันบัตคู่เอกนำรายการชอบไปที่เต็ง1แฟร์เทคนะครับชอบทั้งนักชกไทยและก็ชอบทั้งนักชกต่างชาติครับถ้าชอบตรงกันจัดตามมาครับถ้าฟังและขัดใจ สวนทางกันไปได้เลยครับหมัดมวยเป็นไปได้หมดไม่มีใครรู้ตัวชนะครับฟังข้อมูลโจ๊กไว้เป็นแนวทางพอนะครับอยู่ตัวถูกอยู่ตัวดีแต่งตัวบางทุนกินเอาสองข้างดีที่สุดครับมองให้เป็นเกมของกีฬาสนุกที่สุดคนที่ชอบคลิปวิเคราะห์มวยของโจ๊กครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโจ๊กเมาหมัดด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแฟนมวยคอมวยตัวจริงท่านใดครับที่กำลังมองหาที่ติดปลายนวมดีๆกดมวยเดียวมวยชุดมวยพักยกมวยอาวันราคาเปิดให้จิ้มกันล่วงหน้าครบทุกคู่แล้วครับออกตัวกลางอากาศได้ตลอดครับระบบดีทันสมัยมั่นคงปลอดภัยครบจบบริการดีเชื่อถือได้พร้อมรับเข้ากลุ่มมวย VIP ของโจ๊กฟรีๆครับในกลุ่มมีภาคมวยหูให้ฟังกันสดๆจากเวทีจากสนามทุกวันทุกรายการครับพร้อมมีกลุ่มทัศนะแนวทางมวยของโจ๊กให้ทุกศึกทุกสาย3ยก5ยกครบจบเลยครับครบเครื่องเรื่องมวยคุ้มเกินคุ้มต้องที่นี้ที่เดียวเท่านั้นครับ ID Line @jjj911 มีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายๆจะจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ด้านใต้คลิปใต้คอมเมนต์เอาก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดหวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับท้ายนี้ครับหากข้อมูลที่โจ๊กวิเคราะห์วิจารณ์ไปอาจจะขาดตกไปบ้างหรืออาจจะบกพร่องประการใดครับโจ๊กต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์วิจารณ์ครับเป็นการคาดเดาล่วงหน้าครับเป็นการให้ข้อมูลนักมวยเบื้องต้นเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆเหมือนหมายของท่านนะครับแล้วพบกันใหม่รายการหน้าวันนี้โจ๊กขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ